สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดาวพาเพื่อนๆมาพบกับเห็ดอ้อยนะคะ เห็ดอ้อย เห็ดอ้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่หายากนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะออกแค่ฤดูเดียวนะคะ คือฤดูที่พวกชาวไร่ตัดอ้อยโรงงานเปิดหีบนะคะ ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะคะขี้เถ้าอ้อยอะค่ะ กองกองเต็มเลยนะคะ ชาวบ้านบางคนก็ไปเอากองขี้เถ้าจากโรงงานมากองกองกองไว้ไปเอารถไปขนมากองไว้ เห็ดก็จะเกิดนะคะ เห็ดอ้อยเนี่ยค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ขาวจั๊วะเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าเห็นตอนที่เราไปเก็บมาใหม่ๆ ก็จะเป็นขี้เถ้าอ้อยนะคะ สีดำๆนะคะ ติดเต็มไปหมดเลยค่ะ เราต้องค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆแกะเอาขี้เถ้าอ้อยออกนะคะ กลายมาเป็นเห็ดที่น่ากินแบบนี้นะคะทำอาหารอร่อยนะคะ ไม่ว่าจะชุบแป้งทอด ผัด ต้มยำนะคะ ได้หลายเมนูนะคะ แกงป่าๆใส่หมูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เห็ดอ้อยก็ปีหนึ่งก็จะได้กินครั้งหนึ่งเนาะสำหรับดาวก็อยู่ใกล้โรงงานน้ำตาลนะคะ ก็หน้านี้ก็จะกินประจำแล้วค่ะ จะกินประจำซื้อบ้างไปเก็บเองบ้าง ไปเก็บเองก็ต้องไปตั้งแต่ตี 4นะคะ ไม่งั้นก็ไม่ทันแม่ค้าไปเก็บนะคะ เราเองก็จะไปแย่งเขาเนาะบางทีไปก็ไม่ทันหรอกค่ะ เอาตามที่เขาเก็บเหลือเนาะก็มานั่งขูดขูดขูดนะคะ ขูดก็หลายขั้นตอนนะคะฝ่าจะได้เห็ดสีขาวจั๊วแบบนี้นะคะ เห็ดค่ะเห็ดเพื่อนๆ เห็ดอ้อยนะคะ วันนี้ดาวจะทำเมนูนะคะผัดขิงไก่ใส่เห็ดอ้อยนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ เห็ดอ้อยจ้า เห็ดอ้อย เมนูนี้ อร่อยแน่ค่ะเย็นนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ